โอ้ยแม่โคตรท้องเด้
ไพ่โต๊ดใส่กันอะไรเจ็บท้องสิอันนั้น
เฮ็ดหยัง
โต๊ดแตกโต๊ดแตน บอกขออนุญาตบาดคำนำเด้อพี่น้องสบายดีเด้อบ่สุขุสุคน ตอนนี้ส่งสการน่ะบ่าวแล้วแล้วเอาผลลงห่มลงเย็นแหละ กลับ
เย็นผักไปยังแล้วคนที่ห้ามเลย
ค่ากลับนี่ก็มีสมาชิกเพิ่มหลายๆสามคนพอ
ไม่ถ่ายอยู่บ่เอ้ย โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องถือถืออันถุงนะ
ไป
ถือถุงเท้าอยู่
ถือถุงเท้าหนบบ่ บืนตะพังหวย สั้นทิลิ มาพักอยู่เที่ยงเจดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันแดดมันฮ้อนมันเอ้า
อันนี้น่ะก็ไก่นี่
เอามามาไป
อีหยังแหละ
ไปขาย
กบ
เอาเท่าไร
กบยังมันสิมาออกกลางเว้นมาเต้นเขาในโพน อะไร
แนะนำเข้าไปอีกบ่
เบิดเจอทันเลยได้
เจ้าบดเจ็บ
จะเราเห็นกี่โป๊กี่เกี้ยวหัว
คอยบดสี่พัน เออทองไปแล้ว
ระหว่างค้ากลับนี่มีพักผ่อนตามทางอีก
เพื่อสีหอดบ่แม่นง่าย
เมื่อจะลิ้นลากพอพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวไปนะวัยรุ่นนี่
บ่ว่าเอาแล้วนางเอกพ่อใหญ่รับนี่
อืม
บืนตะพังหัวจนลิ้นลากเราอะ
ไปนะวัยรุ่นนี่บ่ไหว
<laughs>
แม่น้องคอมแม่น้องบุ้มนี่บ่ไหวบ่ไหวเมื่อย ผ้าบืนตะพังพูด
ป้าต
ป้าหนกบเอาโลด
คือพ่นสิตกอะไรเนาะอ้าวอ้าวอ้าวอะไรเลย
สุดยอด มันก็เลยอันเก็บมะขามขามันก่อน มือก่อนนะแห้งอยู่แล้วเนาะ
อยู่นะเฮือนน่ะบ่เป็นจิล่ะ
เที่ยงไอเสี่ยวดำนี่ก็เนาะมันก็เห็ดใหญ่ใช่มันคือบ่มานอนว่ะ
มาพัก เออ
อ่ะ
เฮือนตายยังได้หอนปันสิยัง
ห่วยห่อนจะความพ้นตกของแต่ว่า
เที่ยงเจดำกับตะพามสู้ศกค้ามาพักผ่อนอยู่นี่พี่น้อง <laughs>
เมื่อยเมื่อยมันห่อนหลาย
นางอินซี่
หลายใช่ตื่นทีละ
นางอินซี่บ่
อืม ครบทีมงานแล้วบัดอ้าวมาบัดนี้คือหนุ่งส่งเต็มออกมาแต่ป่าพนุ่งส่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะสาวทอง เป็นลายต่างไปเห็ดหยังมาน่ะจนสินเหี่ยสินห้วยปี
เราแก่ถิ่นอยู่ป่า โอ้ย
ไปเดินทางต่อทีมงานเขาครบ
ไปสามมาหก
สาเหตุที่ย่างมากมื้อนี้พี่น้องอุ้ยผ่าห้อง สาเหตุที่ย่างมากมื้อนี้นั้น ก็มาสามคนเนาะผู้หนึ่งผัดบ่มีโลด สองคนผัดมีโลดก็เลยเอากันมาบ่เบิดแล้วก็เลยย่างซ่อนท้ายกันหลายๆมาหลายๆมื้อบาดนี้
ไขมันมันลด
เมื่อก็ได้สาม
อ๋อ เออ ขามาสามกับสามเป็นหกบาทนี้พี่น้อง ผู้แม่ม่านก็ อยากสมน้ำลายเหี่ยน้ำลายห้วย ผู้ต่อยมาข้ามอยู่เทิบเทิบ
บ่ขึ้นเอา
หืมปูปิปูปิ
ขนาดงาน
จะไปทางใดซ้ำ
มะขามปลาหมึก ต้นใหญ่คักขนาดพี่น้องโห
โอ้ยไม่ก็เนาะ
โอ้
คำลายแต่เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อ้าวมานำกันถากันถบถากันบัดมือเอ้ยสร้างเป็นบ้านนี่
อ้อ
ไป
ไปได้แล้วบ่จักหน่อย
เด้เต็มถุง
เออได้เต็มธง
ได้บ่หลายพอดี
นำกันถบถากัน
พอได้แก้อยาก
หายอยากเออ
ต้นมะขามต้นนี้อันเจตอดเพิ่นประจำได้พี่น้องเอ้ยยามหมากมันสุกนี่
เป็นมาปีนไปขายบ่
ปีนไปขาย เออหมื่นละหกสิบพันเจ็ดสิบพัน บ่แยกได้ เออ ไปไปไป
อ้าวเขาป่าเพิ่นบ่มีสิทธิ์บาทนี่
ฮะกันนั่นแหล้วจะเอาเข้าป่าออกมาผสินเหียจะเพิ่นไปดึงกันกับไผ
สงสัยน้องนัดแล้วคือ
เออ
เอาสิไปนำเขาอยู่
ขาเมื่อนี่บ่ได้เมื่อทางเก่าได้นี่พี่น้อง
โอ้ย
รอส้มวิวเบิ่งเขาพี่แล้วบาดนี่
ต้องออกนี่เขาจะอ้วนบ่อันนี้
เออ
อันนี้เจ๊ดำด้วย
สิไปโผล่ตอนใต้สุดของบ้านบ้านนี้นะ
มันนางมันบ่ได้ออกเด้อนั่นเด้อเนี่ย
เนาะอย่าคือมันอันนั้นเนาะ
เออนั่งของงูของหมกเรียนร้อนนี่นะอันนี้
มันขะแยงนะลาย
มันห้องประมาณสำเนาะ
ได้ที่บ่ทันน่ะอีแหล่มันน่ะนั่งนั่ง
ปีบผ่าห้อง
โอ้ยบอดเด้อเจ๊เออ
เจบ่ได้มอดได้เอ้ยเอ้ยเจบ่มอดเจยังถ่ายคลิปอยู่
ญาตินะเว้ย ลายย่านตายแต่ว่า
เออนี่บ่เขตอันน่าจะอ้วน
นี่หน้าประมากอันนี้นั่น
เอองามเนาะ
เพียงจิตเลยมึงดูฮะ
เขานี่นะเขาเรานี่เขาจะได้แนว
เสมอต้นเสมอปลาย
บ่
กงกันขามเลยกับเจหน้าเจบัวลพาเจดำ
น่าจะดำที่หนัง
โอ้
<laughs> หน้าเจดำนี่หนังของหมูของหมกอยู่ ผุด
หนังมันบอกว่าทางนี้
ขนาดดำพร้อมกันนี่ยังบ่ทันออกเนาะ เจดำเอ้ย เจดำแม่น้องแคท เบิ่งนำกันพี่น้องย่างกลับนี่สิไปโผล่ ตอนไต่สุดของบ้านนี่สิอยู่บ่อนใด
บ่คือเกลือแล้วนี่
เฮือนไผ เอาแยกทางเด้อแยกทางเด้อ เออแยกทางมาความห่างเฮินเด้อ บ่ไว้ได้เสไปโผล่น้ำอยู่พุ่น ว่ากับน้าสาวสันน้าสาวทอง ย่างหนาหิวคิ้วงอพี่น้องเหือย่อยเหือฝดปุ้ย ไขมันแม่น้องคอมละลายย่วยเย้ยโอ้ย
ตัวเป็นน้องส้มแล้ว
<laughs> หยดเยิ้มหยาดย้อย
แม่น้องชายก็สิที่การแล้วแม่น้องอยู่กันเลย
<laughs>
บ่ปานใดดอกแม่น้องลี่นี่เพราะว่าเคย เดินมาแล้วอยู่ได้กันยาก
แม่น้องลี่เคยเดินมาแล้ว
นี่ก็สาย
อุ้ยเขาผู้ใดเด้เนาะ
มันนั่งก็ได้นั่งแล้วนี่ สองลำละนี่
ดำหวังเดือนเก่านี่
หน้าปลามากบ่นี่
เห็นบักแรมมันดำทีเดียวมา
มันเห็ดห่างขนาดเนาะ
ไม่ใช่ไม่เขาหน้า
จ่าแหลมเห็ดคักผู้
เมื่อที่รักขึ้นจะเที่ยงแล้วมันเลย
รับกินแล้ว
ที่เธอทาง
หลัดขึ้นเที่ยงปลามากบ่ ไปหันนั่งหากินน้ำก่อนเด้อ บ่ไหวเด้อนี่
เรื่องขมัง
เออ
เที่ยงผู้ละเฮือนผู้ละผู้ เฮือนเสวยพุ่นจะน้ำเย็นน่ะ
จะแม่นนายหนาผ้าทางพี่น้อง เขี่ยไปโง่มามาซอดอยู่เดินอันหน้าเจนวัดคือเก่า
พ่อก็ป่วยแล้วหาโตคือเก่า
เออ
ยังอยู่ของเก่าบ้าน
มาพ่องัวควายกับเจนวัดนี่
อยู่หมองเก่า
อยู่หมองเก่า ไผใหญ่งัวให้เธอเนาะ
สาระถูกประจำ
มาเขาห่มละ สาวโวเวโวเวป้านควายเนาะผู้อย่างนี่ก็ได้
โอ้ยมันผิดเพิ่น
มักแตง
เช็ดมันโลกของที่บ่เอาชัดเจนเอ้ยคุณ บอก
อ้าวแล้วล่มสรุปก็ได้
โอ้ย
อุ้ย
ล่มล่มข่าวเลยแล้ว
เออมาขุบคั่วอยู่นั่นนี่ซะมาของอยู่นั่นมานี่
ขับว่าให้งัว พอลงมาคออยู่คอย่าง
โอ้ย
คอยัง
คอบกบกนี่นะ
งามเนาะ
บ่ได้แกงไก่แกงกานั่นล่ะ
เอ้ามักโตน
อื้อ
หาหลักมักโตนเจโนดนะพี่น้อง สวนผิกสวนหัวสิไข่เจโนดพี่น้อง
เพิ่น งามเนาะ
เออ เอางัวตัวนี้คือคนอุสุอยู่เราได้แน่มาแต่ใส่บ่อันตัวลูกมันน่ะนะ
แม่มันก็คือมันๆอยู่เนาะ
งามเนาะ แม่ก็คืองัวม่านนี่เนาะ
อ้อ
อุ้ยลุยอยู่หั่นน่ะ
มันตุย
ตุยเกินโพดโพดหัวเอาขี้เหม็นบ่น่ะเอ้ย แม่นบ่ขี้เหม็นบ่
บ่แม่นหวานหวาน
หวานยังอ่ะ
จักหวานอีหยังเพิ่นแหละ
เออ
ที่เฮาว่าขี้มินขี้มินไม่ใช่ผู้หวานเหรอ
อืม
มันจะหวานบ่ได้มีขี้เหล็ก
อืมเปิดวาบลองเนี่ย
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
อ้าตัวเย็นได้เย็นได้
พักเบรกโฆษณา
อืม
ผักซองเถื่ออะไรแต่ความหวยมานี่พี่น้อง
โอ้ยว่าหอมหอมเกี่ยวมาเป็นกองขี้ควาย
ฮ่าฮ่าฮ่า อีมานั่งเผากองขี้ควายอ๋อลมเย็นน่ะลิ
กล้วยกับกล้วยแล้วมันเมื่อยพ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้ง
ค่ะหมดคนมาแล้ว
แล้วสิบ่หายบ่
โอ้ยหายกันหายหัวมันขึ้นแหละ
อ่าขึ้มฟ้าขึ้มฝนพี่น้อง
เอามา
ขึ้มฟ้าขนาดฝนเอามาเอามาเอามาบักโตนนะ เอามาเอ้ยมาปั้นกัน จงไว้ให้เล่าหน่อยเด้อ จงไว้ให้เจ้าของเพิ่นแน่ บาดสิมื้อพี่น้อง นั่งเศร้าพักผ่อนแล้วกา
อะ
เอาโยกขึ้นสูงๆดู
โอ้ยขอมาตอนนั้นเจ้นวัดว่าเพิ่นบ่อยู่ดอกขอก่อนเดี๋ยวเพิ่นมากินน้ำกัน
ขอน้ำน้องชายเพิ่น
ขอน้องชาย
ไป ปันกันสามคนเฮา จะบ่เอาบ่ บ่เอาดิฉันจะเอาเองค่ะ
เอาสองขอยเอาใหญ่กว่าได้กิ
บ่
จะไปเลือกเอาไหม
เอามีสั่งไปเลือกกันอีกเลย
มันเบิดงามทีนี้ได้ มันงามเบิดทีนี้ได้
โอ้ยไปเลือกไปเลือกเนาะ
ไปมาแกงใส่เป็ดบัด
อ่ะจงไว้ให้เจ๊หนวดสี่หกหน่วย ถ้าเอาหน่วยใหญ่ดอกพี่น้องสองหน่วยถือยาก จงไว้ก็บ่มีผู้กินเราอะ ไอ้จอยดอกว่าน้องเจหนวดนะ ก็เลย มาเอาเอา เอ้ยเอาเก้าสองหน่วย หน่วย เอาหน่วยขี้ได้แล้วจังบ่ได้ถือหลายหน่วย ฝนก็สิตกมาพอฝนเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขึ้นมามุมเฮือนเจหนวดก็ได้หมากโตรน
ของไม่ใหญ่แดง
ยังบ่ทันฮอดเฮือนฮอดชานพี่น้อง
มาห้ามไว้
ยังมาแหวในหานค้าพักผ่อนมาแต่ส่งสการ กะสิย้ายต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้พ้นก็อาดอีดอาดอีดมาแล้ว
ตัวหนึ่ง
พ้นตกแล้วได้นี่เนาะ
คนมา
มาเว้าเรื่อง
จ้องก็ยังผ่าอีกที่เขาจ้องที่ยังบ่ได้ผ่า
โศกเรื่องลาบอยู่นี่
มันมันบ่มีฮอนแม่เลขมาทำนะวันทุกหายไป
โอ้ยแม่เล็กเต็ม
แม่เลขเขาเจ้าเต็มอยู่เฮือนดีพุ่นเนาะ
หมอคะแนนว่า ไปเลยมาเลยชื่อเลย ชื่อ ไปยังพาไปหรือไปสิไป
อืม
ว่าเป็นตาไปเลย
ไปใส่
ไปทำบุญอยู่เชิงไผ่
อยู่ใช่เกาะเซบังไพ่
ไผ่
โอ้
คันถือจะเถื่อท้องเถื่อก็สิไปอยู่เนาะ
จะไปอยู่
เออ
ไป
ถ้าได้เงินค่ะ
ไปที่หนึ่งมาโอ้ยชื่อผมมันจะเป็น มาเที่ยงเนี่ยผมมือผมมือ
ยับใหญ่ใส่สวย เมื่อต่อได้พี่น้องบัดนี้ โอ้ย เจหนวดก็มาเลย
จังว่าให้เว้ย
ยังจงว่าให้หกหน่วยพู
จังว่าอยู่จังว่าอยู่
เออ เอาไปเอามาผักบ่ฮะ
โคตรป้ามาขายเอารถไปใส่เอามาเนี่ย
ผู้ขายก็ได้สองหน่วย
มากโลนเตนโตน โตนเตน
มาแต่ส่งสการเฮือนดี เว้าแล้วเว้าอีก ผักสามบ่อนเลยนี่บ่อนที่สามใหญ่คือสิฮอดเฮือนเลยบัดนี้พี่น้อง เออ มาฮอดเฮือนเฮาเองเลยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถ่ายคลิปหยุดแหน่ถ่ายแหน่มาระยะทางก็ได้ บ่ได้ถ่ายละเอียดเนาะ มาฮอดแล้วบัดนี้โอ้ยหาวิธีปีนเข้าไปก่อน สิบ่หล่นบ่มักโตนมักฟักผู้ขา มาฮอดเฮือนฮอดชานแล้วก็ยังสิบ่ทันได้ขึ้นเฮือนเลยได้พี่น้อง ก็สิไปหาเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมอาบซะก่อน เพราะว่า ฮีตทางบ้านแม่น้องคอมถือแนวนี้เด้กันมาแต่เฮือน อ่าดี มาแต่เฮือนด่างเฮือนดีมาแต่ เฮือนอันนี้นั่น ต้องไป อาบน้ำหอมก่อนจั่งค่อยเข้าเฮือนตัวเองได้ ไปหาขี้เหม็น มาเฮ็ดน้ำหอมก่อนพี่น้อง <coughs> เข้าสวนเฮานี่ละ อืมขี้เหม็น ขี้เหม็นก็ยังบ่ทันได้อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย ในไสและหัวมัน โอ้ย ได้มาเลยพี่น้องเอาบ่หลายดอกเอาเป็น พอได้เป็นน้ำหอมเนาะ หลังจากได้มาก็มาล้างให้สะอาด เฮาสิทุบหรือว่าสิซอยเป็นเปียงก็ได้พี่น้อง มาใส่กับน้ำก็ถือว่าเป็นน้ำหอมเลยพี่น้อง ก็ใส่อาบใส่ตบหัว เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยขอจบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สบายดี